New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ นะครับ กระแสแรงที่สุดตั้งแต่เปิดตัวมาเลยนะครับเพื่อนๆครับ มาแล้ววันนี้มารีวิวกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับ New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ ครับ คู่นี้หมุนดูตัวเต็มๆ ดูกันเต็มๆเลยนะ กระแสแรงที่สุดณเวลานี้นะครับ หมุนตัวหนึ่งรอบ เข้ามาใกล้อีกนิดนึงดีกว่านะ จะได้เห็นชัดๆ เป็นสีขาวนะครับคู่นี้ แล้วก็ใช้สีสะท้อนแสงเขียวอยู่ข้างบนนะ มี N ตัวใหญ่นี่ N ตัวใหญ่พาดมาตรงกลาง หลังเท้าด้านนอกนะครับ midsole โฟมเป็นแบบนี้นะ outsole เป็นแบบนี้นะฮะ โอเคไหมเนี่ยกระแสแรงที่สุดนะเวลานี้เลยนะ โอเค มาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับว่าคู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยคู่นี้เป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด จากเดิมเพื่อนๆจำได้ไหมนี่ วี ทรี รุ่นนี้รุ่นที่สามนะครับ FuelCell เอส ซี SuperComp Elite วี ทรี นะครับ และเขาก็เปลี่ยนหน้าตามาเป็นแบบนี้แต่แดง จากเดิม สาม เปลี่ยนมาเป็น สี่ นะ <laughs> เปลี่ยนโฉมแบบเปลี่ยนทั้งหมดเลยอะ หลักๆเลยนะครับ ใจความสำคัญเลยนะ คีย์หลักเลยนะ ก็คือตัวโฟมนั่นเองครับเพื่อนๆ จากเดิมเนี่ย Fuel Cell เนี่ยนะครับ นี่ตัวนี้นะใน วี สาม เนี่ยนะครับ ตัววัสดุที่นำมาขึ้นโฟมเนี่ยนะครับ จะเป็น ที พี ยู แล้วก็ทำเทคโนโลยี Super Critical เข้าไปนะครับ ฉีดโฟมขึ้นรูปขึ้นมา มันก็จะมีความนุ่มแหละ นุ่มๆเด้งๆ แต่หลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันใส่สบาย แต่มันนุ่มแล้วมันยั่วไปหน่อย เวลาที่วิ่งทำความเร็วอะไรเงี้ย มันไม่ตอบสนองดี มันไม่จี๊ดจ๊าดนะครับ ครั้งนี้เขาก็ปรับมาใหม่แล้ว ใน วี โฟร์ รุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนตัววัสดุขึ้นโฟมใหม่ จากเดิม ที พี ยู และฉีด Super Critical ใช่ไหมครับ รุ่นนี้เปลี่ยนเป็นใช้ พี อี บี เอ นะครับ พี บา แล้วก็ขึ้นรูป Super Critical เหมือนกัน Feeling ที่ได้เนี่ยนะครับ ก็จะนุ่มขึ้นเด้งขึ้นแน่นอนอ่ะเนี่ยอันนี้ต่างแล้วจุดแรกนะครับ จุดถัดมานะครับนั่นก็คือหน้าผ้า หน้าผ้าก็เปลี่ยนใหม่นะ จากเดิมใช้เป็น ผ้าถัก Engineer ถักนะครับ แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้าก็จะเชื่อมติดกับตัวรองเท้าไปเลยแบบนี้ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วหลายๆคนก็จะมีปัญหาตรงนี้เนอะ เนี่ยผมก็เจอตรงตาตุ่มนะครับ ครั้งนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นี่เป็นหน้าผ้าผ้าเมช นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Phantom Fit เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะ Phantom Fit Phantom Fit เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมของทาง New Balance นะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็คือมันเป็นวัสดุสองชั้น แล้วก็ใช้ แผ่นฟิล์มร้อนเนี่ยช่วยเชื่อมติดกัน เคยเห็น Phantom Fit เนี่ยใช้มาในรุ่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สาม โอ้โห นานแล้วนะ ปัจจุบันก็ วี สิบสาม ก็เกือบ สิบ ปีนะครับ ใช้ในรุ่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สาม ที่มีเทคโนโลยี Phantom Fit อยู่ แล้วก็ถัดมา Energy Arc นี่ยังมีอยู่นะครับ แผ่นคาร์บอนเต็ม plate ขึ้นทรงแบบ Energy Arc นะครับ เว้าเข้าไปแบบนี้เลยนี่นะ ก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกันจากรุ่นที่ สาม ต่อยอดมาถึงรุ่นที่ สี่ ครับ ใช้ Energy Arc เหมือนเดิม คาร์บอนเต็มแผ่นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ outsole ก็จะเป็นแผ่นยาง ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร ก็จะมี outsole แผ่นยางก็เสริมบริเวณด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ส้นเท้าซ้ายขวาแค่นั้นเอง ตรงกลางก็จะเปิดโล่งไว้เหมือนเดิม ใช่ไหมใช่ นี่ <laughs> ตรงกลางก็เปิดโล่งไว้นะ อันนี้คือ outsole นะครับเพื่อนๆครับ ดีไซน์ทรง rocker shape นะ มีเชิดหน้าขึ้นนะ เชิดหลังขึ้น แต่ผม ผมดูจากรุ่น สาม เดิมเนี่ย ตัวนี้ rocker มากกว่าหน่อย ดูมันกลิ้งมันโค้งมากกว่านะครับ โอเคแล้วครับ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงล่ะสำหรับคู่นี้นะครับ ลิ้นรองเท้า อ่า ลิ้นรองเท้านี่ครั้งนี้แยกออกมาจากตัวหน้าผ้าแล้วเนอะ แยกมาจาก upper แล้ว เป็นชิ้นแยกออกมาแล้วครับ ก็เป็นแบบบาง จับเนื้อแล้วก็เหมือนผ้านุ่มๆนะครับ เสาะตรงนี้นิดนึงให้มันเข้ากับร่องข้อเท้าด้านหน้าของเรานะฮะ นุ่มผ้าเหมือนผ้าหนังกลับนุ่มๆนะครับ ตรงนี่นี่ลิ้นรองเท้านะครับ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะ แต่ไม่ใช่เป็นแบบผ้าบาง คือถ้าเป็นรองเท้าพวกสายซิ่งๆอ่ะ เขาจะชอบตรงนี้ข้างบนก็จะบางหน่อยใช่ไหม แล้วก็ข้างในก็จะบุนุ่มล็อกแค่ด้านในเพื่อลดน้ำหนัก แต่คู่นี้ไม่ได้ทำแบบนั้นไง คู่นี้ก็ทำรอบข้อเท้าแบบนี้เลย ให้เราใส่ได้สบายขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของ New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ นะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ปรับดีไซน์ใหม่นะ พูดเรื่องดีไซน์ไปแล้วนะ ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ ที่ New Balance ปรับรองเท้าดีไซน์ให้มาเป็นเฉดแบบเนี้ย เฉดตัว midsole มันเหลี่ยมๆ มีสัน มีอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะตามมาทั้ง Trainer เอส ซี Trainer เอฟ ซี Trainer ก็จะเป็นรุ่นที่ สามแล้วสิ แล้วก็มี Rebel วี โฟร์ เออ พวกนี้ก็จะเปลี่ยนโฉมหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่รองเท้าคู่นี้ทดสอบแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคู่นี้ครับ New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ นะครับ รองเท้าที่ถือว่ากระแสแรงที่สุดในเวลานี้นะครับ ขณะนี้ขณะที่ผมสวมใส่อยู่นะครับ ผมใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส ผมเป็นคนเท้าปกติครับ ใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ คู่นี้ก็เลือกตรงไซส์มาเช่นเดียวกันนะฮะ Feeling เรื่องการสวมใส่ก่อนนะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวสำหรับคู่นี้ใส่ง่าย ใส่สบาย ตอนนี้หน้าเท้าเนี่ยผมขยับนิ้วเท้าได้โอเคเลย แม้ว่าหน้าเท้าของรองเท้าเนี่ยไม่ได้กว้างมาก เท้าปกติเนี่ยผมใส่แล้วโอเค ขยับนิ้วเท้าได้ยังพอขยับได้นิดหน่อยนะครับ กระชับแน่นยืนได้เต็มๆ ไม่มีความรู้สึกดันอุ้ง แล้วก็ถัดมาคือบริเวณส้นเท้าเวลาที่เราใส่วิ่ง คู่นี้ก็กระชับติดเท้าดีครับ วันก่อนวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ที่งานวิ่งซินเนกปราณบุรีก็กระชับติดเท้าเราไปได้ ระบายอากาศได้ดีไหม ถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยม สองชั่วโมงกว่าๆที่ผมใส่คู่นี้วิ่งนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเหงื่อซึมไหลออกมาจากรองเท้า อาจจะเพราะว่าช่วงที่วิ่งมันเป็นช่วงที่อากาศมันเย็นด้วยก็ได้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นที่จะไปลองระยะ ยี่สิบเอ็ด โลก็วิ่งสักประมาณ ห้า โล เจ็ด โลบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่มีความรู้สึกอบร้อนนะครับ รองเท้าก็ระบายอากาศได้ดี แต่ยังไม่เคยได้มีโอกาสลองแบบเย็นๆ หรือว่าแดดเปรี้ยงๆนะ แล้ววิ่งยาวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสลองแล้ว ช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยก็แล้วกันว่าตัวรองเท้าตัวหน้าผ้า ของ New Balance เอ่อ เอส ซี Elite วี สี่ เนี่ยมันช่วยระบายอากาศได้ดีมากน้อยขนาดไหน แต่จากที่จับดูสัมผัสดูก็ถือว่าโปร่งแล้วก็ระบายอากาศได้ดีทีเดียวครับ ถัดมานะครับมาในเรื่องของตัวโฟมบ้างดีกว่านะครับ โฟมครั้งนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยใช้เป็นตัว Fuel Cell ที่ขึ้นรูปโดยใช้วัสดุ ที พี ยู ครั้งนี้ทาง New Balance เปลี่ยนใหม่นะครับ ปรับสูตรใหม่นำโฟมนำตัววัสดุที่มีชื่อว่า พี อี บี เอ เนี่ยฮะที่เป็นวัสดุที่ใช้ในการทำโฟมพรีเมียมที่เป็น Super Shoe ทั้งหลายเนี่ยเอาเข้ามาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ feeling ที่ได้ครับ ตัวของ Elite วี สี่ เนี่ยโฟมถูกปรับมาให้มันมีการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่อาจจะหายไปในรุ่นก่อนๆนั่นก็คือความนุ่ม นะที่หายไปแต่ความ firm ที่ได้มากับการตอบสนองที่ดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวนี้ให้ความชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยนอกจากใส่สบายแล้ว เวลาที่เราวิ่งออกไปนะครับ แม้ว่ามันจะไม่นุ่มมาก มันมีความ firm เข้ามา แต่มันเป็นความนุ่มที่กำลังดีมากๆเลยเพื่อนๆ นุ่มและตอบสนองดี ระยะทางที่ผมวิ่งเมื่อวันก่อน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ สามารถวิ่งในระยะใน pace หกครึ่งเนี่ยเป็น pace แบบ easy ที่ผมวิ่งใช้เวลาเกือบเกือบประมาณชั่วโมงกว่าๆ แล้วผมก็ลองกดลงมาให้ต่ำหน่อย เพื่อจะดูว่าไอ้รองเท้าคู่นี้โฟมเนี่ยมันตอบสนองได้ขนาดไหน กดลงมาที่ประมาณ ห้า ห้าครึ่งนะครับ ตอบสนองได้ดีมากเลย แล้วก็มีช่วงสุดท้ายที่แบบลองเร่งหน่อยนะ ลองจัดทำความเร็วให้สักนิดนึง กดไปที่ pace สี่ โอ้โห ได้ไปไหวครับ ครั้งนี้ถือว่า Elite วี โฟร์ เนี่ยช่วยให้เรานั้นวิ่งได้เร็วขึ้นจริงๆ แล้วก็ดูดแรงน้อยลง เพราะว่าก่อนหน้านี้ในรุ่นที่สามเนี่ยครับ หลายๆคนก็บ่นว่าเออมันยวบไปนิดนึง มันยุบตัวไปหน่อยเวลาที่เราจะ speed up จะแบบพยายาม push ตัวเองให้มันไปให้แบบเร่ง speed ขึ้นมาแบบเนี้ยมันเหมือนโดนดูดแรงไป แต่คู่นี้เปลี่ยนใหม่แล้ว ให้ performance มันดีขึ้นนะครับ ให้มันพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้น แล้วก็ลดพลังงานของเราได้น้อยลง ส่วนถัดมานะครับก็คือตัวของ Rocker Shape เนี่ยก็ยังมีการสร้างโมเมนตัมในการเปลี่ยนเท้าของเราได้ดีครับ เวลาที่เราวิ่งก็ช่วยให้เรานั้นเปลี่ยนเท้าได้ smooth ขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ตลอดทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลที่ผมใช้คู่นี้วิ่งเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่ง Super Shoe ที่วิ่งได้สบาย และยังสามารถทำความเร็วได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้เพื่อนๆครับ ใครที่เคยทดลองใส่ในรุ่นที่สอง รุ่นที่สามมาแล้วนะครับ แล้วบอกว่ามันมันขาดไปนิดนึง มันยังอยากได้ให้มันเร็วกว่านี้ให้มันพุ่งกว่านี้หน่อยได้ไหม ใครอยากได้ feeling แบบนุ่มสบายและยังพุ่งได้ด้วยนะฮะ วี สี่ มันคือคำตอบ เดี๋ยวก่อนจะกลับไปเดี๋ยวเทียบกับ วี สาม หน่อยไหมเออวันนี้เอา วี สาม มาแล้ว เดี๋ยวลองเทียบกันหน่อยนะครับ วี สาม กับ วี สี่ เป็นยังไงบ้างไปตอนนี้ผมใส่ วี สาม ที่เท้าซ้าย และใส่ วี สี่ ที่เท้าขวาครับ feeling การสวมใส่เมื่อกี้ที่หยิบให้เพื่อนๆดูนะ เรื่องการใส่ยากและ วี สาม ใส่ยากกว่า แล้วก็พอใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ พอๆกันนะ แต่มีความรู้สึกว่าตัว วี สาม เนี่ยบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยครับจะดันกว่านิดนึงนะผมว่าความกว้างของตัวรองเท้าของ วี สาม เนี่ยช่วงกลางเท้าน่าจะแคบกว่า จะรู้สึกเหมือนดันอุ้งเท้านิดนึง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหน้าผ้าที่ใช้คนละวัสดุกันก็ได้ครับ ตัว วี สาม เนี่ยใช้เป็น knit ผ้าถักมันก็จะกระชับแน่น ก็จะต่างกันกับ วี สี่ นะครับ แต่ความรู้สึกการสวมใส่นี่ก็ทำให้รู้ได้ว่าไอ้ตัว วี สาม เนี่ยบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยจะค่อนข้างแน่นกว่ากระชับกว่า มันดันอุ้งอ่ะรู้สึกยืนได้ไม่ค่อยเต็มสบายเท่ากับ วี สี่ ส่วนบริเวณหน้าเท้าหน้าเท้านะครับ toe box toe box ก็คือบริเวณด้านหน้าเท้านะนิ้วเท้าของเราหลังเท้าตรงนั้นเนี่ยก็โอเคครับทั้งคู่ก็ขยับนิ้วเท้าได้อิสระนะครับผมเท้าปกติใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส นะครับใส่คู่นี้ได้ทั้งสองคู่เนี่ยเป็นไซส์เท่ากัน สิบ ยู เอส เท่ากันเลย ขยับได้ปกติทุกอย่างนะครับเพียงแค่ตัวของ วี สาม เนี่ยมันจะเป็น knit ผ้าถักมันก็จะแน่นกระชับไปหมดทั้งทั้งตั้งแต่หน้าเท้าถึงหลังเท้ากลางเท้าทุกอย่างกระชับหมดเลยจังหวะเดินวิ่งอะไรโอเคติดเท้าดีทุกอย่างนะครับทีนี้มาต่อที่ตัวโฟมบ้างนะครับโฟมในรุ่น วี สาม เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันนุ่มเด้งมันเป็นรองเท้า Super Shoe ที่ใส่สบายก่อนหน้านี้นะเขาจะให้ New Balance เป็น Super Shoe ที่ใส่สบายมีความนุ่มเด้งตอบสนองดีนะครับแต่ครั้งนี้มาเปลี่ยน วี สี่ ใหม่เขาปรับใหม่แล้วปรับวัสดุใหม่ให้ใช้เป็นตัว พี อี บี เอ มันมีความ firm ขึ้นตอบสนองดีขึ้นความนุ่ม ยวบเนี่ยมันหายไปนะครับ แต่ผมก็ยังยืนยันว่าใส่ถึงวันนี้นะยังบอกว่าเออมันยังเป็น Super Shoe ที่ใส่สบายอ่ะมันไม่ได้เค้นมากเวลาเราใส่วิ่งเราไม่รู้สึกเค้นมากนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับสองคู่นี้คือมันต่างค่อนข้างชัดเหมือนคนละรุ่นคนละยี่ห้อเลยอะประมาณนั้นนะมันเหมือนคนละรุ่นไปแล้วอะ เออเขายกเครื่องใหม่ทั้งหมดจาก วี สาม ไป วี สี่ ยกเครื่องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโฟมเปลี่ยนหน้าผ้าเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเหมือนคนละรุ่นไปเลยไม่ใช่แค่ minor change ไม่กลายเป็น major change ส่วนการเปรียบเทียบกันก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ โอเค กลับมาที่สตูครับผม ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่นี้ New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ นะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบหก ครับ drop คู่นี้อยู่ที่ สี่มิลลิเมตรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากับของเดิมเลยครับ ของเดิมก็เท่ากัน ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบหก นะครับ drop อยู่ที่ สี่มิลลิเมตรน้ำหนักคู่นี้ในขนาด สิบ ยู เอส สิบ ยู เอส นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด กรัม สองร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ จากเดิมรุ่นที่สามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม กรัมครับ ก็จะหนักขึ้นมาสักประมาณ ยี่สิบห้า กรัม ยี่สิบห้า กรัมนะฮะ จากเดิม สองสามสาม ในขนาด สิบ ยู เอส เป็น สองห้าแปด ในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ส่วน drop เท่าเดิม ความสูงของ พื้นโฟมเหมือนเดิมนะครับ ราคาขาย แปดพันเก้าร้อย บาท เท่ากัน คู่นี้ก็เคยขาย แปดพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับเพื่อนๆครับที่ New Balance Store แล้วก็ร้านค้า partner ของ New Balance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Super Sport Run to Paradise นะครับ Avalin Ari Running พวกนี้เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลย แต่แต่บอกก่อนนะ อย่าเข้าไป คือผมพยายามหาแล้วใน Marketplace นะครับ อย่าเข้าไปดู คือเข้าไปเพื่อนๆจะเจอครับ แต่จะเจอสีแปลกๆนะ อาจจะไม่ใช่สีนี้ จะเป็นสีอื่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขายราคาพันกว่าบาท ของปลอมทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ Official นะ มีสีนี้สีเดียวนะครับ ณ เวลานี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ก่อนที่จะคลิปจะออกอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ช่วงกุมภาเนี่ย ตอนนี้มีสีเดียวนะครับ ถ้าหลังจากนี้อาจจะมีสีอื่นตามมานะ แต่ตอนนี้มีสีเดียว ถ้าในพวก Marketplace ทั้งหลายนะครับ นั่นจะเป็นของปลอม และราคาก็จะประมาณพันกว่าบาทด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ ตอนนี้มีสีนี้สีเดียวนะครับ คู่นี้เลย คู่นี้ผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้เพื่อนๆช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้ารุ่นนี้บ้าง New Balance FuelCell SuperComp Elite วี โฟร์ นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรอย่างไงชอบดีไซน์คู่นี้ คอมเมนต์บอกกันมานะครับ ใครใส่แล้วชอบ feeling ไหม คอมเมนต์บอกกันมาด้วย หรือใครที่เคยใส่รุ่นนี้มาก่อนหน้านี้นะครับ วี สอง วี สาม จะไปต่อกับ รุ่นนี้ไหม วี สี่ ไหม คอมเมนต์บอกกันมานะครับ อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ